สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันกับเกม Roblox ใน map เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ตัวชื่อ map เนี่ยเดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ในที่คอมเมนต์หรือไม่ก็รายละเอียดของคลิปนะครับ ถ้าใครอยากตามไปเล่นนี่เดี๋ยวไปตามกันได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัว map ผมไม่แน่ใจว่าชื่อ Michael's Zombies หรือเปล่า น่าจะใช่นะ มันเป็นมีบท มี play now solo แล้วก็จอยเพื่อน เดี๋ยวเราต้องทำการจอยกับไอ้บิ๊กไป เดี๋ยวให้บิ๊กมาสร้างห้องแล้วจอย มันน่าจะมี map ประมาณนี้ปะ Lighthouse The Giant The Underground Nocturne แล้วก็ One Window เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้บิ๊กมันจะสร้างแบบไหน เดี๋ยวเราไปจอยกันดีกว่า มาไอ้บิ๊กสร้างมาเป็น map อะไรนะ Lighthouse ปะ
ใช่แบบ Lighthouse
จอยเข้าไป เคยเล่นไปป้า map นี้เกมเนี้ย
น่าจะเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วพี่จำไม่ค่อยได้ละ
10, 9,
เฮ้ยมันจับเวลาแล้ว
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เราจะโดน teleport ไปที่ map นี้เฮ้ยเราพี่จำไม่ได้ตอนนั้นที่พี่เล่นอ่ะพี่เล่นไปเมื่อเร็วๆเนี้ยเราตายเพราะว่ากระสุนปืนหมดมั้งซื้อปืนนี้ปะ จากกำแพงนี้ปะ บิ๊ก
อ๋อใช่ใช่ต้องซื้อปืนจากกำแพงแล้วก็ยิงซอมบี้แถวเนี้ยเอ้ยมันเกิดละ
ฮัลโหล ข้างหลังข้างหลังสองตัว
เอ้ยยิงยิงยิง
ต่อยได้นะพี่ต่อยละ
ต่อยกดอะไรอ่ะอ๋อกดบี
กด V ต่อยไม่ใช่ต่อยมันใช้มีดฟันอ๋อเป็นมีดฟัน กด G ปาระเบิดได้นะแต่ระวัง ระเบิดมีจำกัดมาก พี่จะไปหาปืนบิ๊ก
ต้อง
มันต้องเปิดไฟบิ๊กนี่เขาบอกให้เราปั่นไฟตรงเนี้ยใช่ป่าวะ
ครับ อ๋อเปิดไฟตรงนั้นเหรอ
ใช่มันมีที่ปั่นไฟเราต้องหาทำระบบเนี่ย ต้องการ power
เหมือนปั่นไฟมันต้องไปยิงซอมบี้ใกล้ๆตะเกียงเรา
อ๋อเหรอ แล้วตะเกียงอยู่ไหน
ตะเกียงอยู่ตรงจุดแรกเลย
ไปไหม
ไปไปไปเอ้ย
เยอะมาก
กระสุนหมดอ่ะ
ใช่ใช่
เอ้ย
เอ้ยอ๋อแพ้เรียบร้อย
อ้าว
<laughs>
อ้าวโดนทีทีเราตายเลยอ่ะ
ตาแรกเล่นอะไรวะเนี่ย อีกแล้วเหรอแล้วทำไมเราเป็นสไตล์นี้จังวะเว้ย เล่นไม่กี่วิก็ตายเลยนะ มาเริ่มใหม่ รอบนี้เราต้องรีบหาของ
ได้ เราตังเราอยู่ตรงไหนอะ500นี่ปะ
มันบอกว่าต้องเปิดไฟเบก ตังอยู่ทางซ้ายมือใช่เราต้องรีบเปิดไฟอ่ะมันเปิดไฟยังไงหาเครื่องปั่นไฟก่อน
เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้แหละบุ๊กอยู่ตรงที่แรกเลยกลับมาก่อน
เอา ยังไงแล้วบิ๊กบอกให้อะไรนะเปิด
ให้เรายิงซอมบี้ให้ตายใกล้ๆตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยมันจะพุ่งเข้าไป
พลังงานวิญญาณซอมบี้ ใกล้ๆ ต้องการ50วิญญาณ ตอนนี้เราได้แค่4เอง เอ้ยได้อยู่ดิเมื่อกี้ได้2ตัวเอ้ยได้แค่ตัวเดียวบิ๊กเมื่อกี้ได้แค่ตัวเดียวตัวใกล้สุดอ่ะ
ตังพอละ ที เทสกดยังไงอะ
กด F เพื่อซื้อกด
กด X เหรอ
F เพื่อซื้อ
อ๋อกด F โอเคก็ได้ละ
เราเปลี่ยนปืนได้นะกดลูกกิ้งเปลี่ยนได้
ได้แล้วเพราะว่าตอนปืนแรกมันน้อยมากเลย
กระสุนจะหมดแล้ว
ดาบมีน้อย
มาทางขวาบิ๊กมาทางขวา เอ้าอันนี้ได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ใกล้ไป
ไกลไป
ไกลไปไอ้เนี่ยข้างหลัง
ไม่ได้ใกล้ไปอะไรของมึง เฮ้ยเข้าหัวบิ๊ก ไม่ได้ใกล้ไปมีแต่ไกลไปไม่เหรอ อ่ะบิ๊กตรงยิงตัวนั้นไป บิ๊กโอ้โหมัน body block กระสุนปืนจะหมดแล้ว ซอมบี้ไปไหนหมด อ๋อมันเฟรมพอดี พี่มีตังค์580บิ๊กมีเท่าไหร่
มีตัง780
พูดหน่อยพูดอะไรหน่อยก็ดีนะเล่นทีบิ๊กจะหลับปะเนี่ยพี่กลัวบิ๊กหลับอ่ะ เล่นเล่นไปแล้วแบบเงียบ
อื
<laughs> จริงจังอ่ะ
มกำลังจริงจังจริงจัง
เฮ้ยพี่จะตายแล้ว
เอ้ยข้างหลัง
วันเอาก็ได้นะแต่กระสุนปืนหมดอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล้มเลยเหรอ โอ๊ยโชว์ยิงอยู่ ชุบกดชุบได้ปะ
กดชุบอยู่ จะขยับจะขยับ
โอเคชุบละ ปืนจะหมด
เฮ้ยมันครบยังอ่ะวิญญาณ23ดวงครึ่งทาง ระเบิดก็มีนะประชิดก็ตีได้นะบิ๊ก มันเติมกระสุนยังไงอะ
อ๋อไปที่ปืนเดิมไปซื้อกระสุนได้
25ป่ะต่อ150
ใช่250เฮ้ยมันมาละ
อ่ะซื้อกระสุนมาก่อน เฮ้ย body block
โอ้ซอมบี้เยอะจัด
เฮ้ยอีกกี่ดวงปัญญาน่ะ
อีกประมาณ10 กว่าดวง
15บิ๊กลงข้างหลัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมีนั่งก้มนานนะก้มแบบไป <laughs> อะไรของมึงกันเนี่ย หลับจะหลับปะเนี่ย ตัง3,000 แล้วนะตัง3,000แล้วซื้อปืนดีๆได้แล้วเนี่ย
ไม่รับ มันมีปืนตรงไหนอีกอะ
พี่ซ่อม barricade ก่อน
นี่เหรอ อ๋อวันนี้มันซื้อระเบิด
อ่ะพี่ซื้อระเบิดมาไว้
ไปซื้อเอเค
เอาตังค์ไม่พอชิบหายแล้วต้องรีบไปบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ไปตัก โอเคโอเค
โอ้ยยิงพี่ดิยิงโดนหัวพี่รู้ป่ะเนี่ย
วิ่งสวน
เอาพี่ล้มแล้วพี่ล้มแล้วบิ๊กพี่ล้ม
เอ้ยเดี๋ยวบีไปชุบ
บิ๊ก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 เดี๋ยวเกม
กำลังชุบอยู่เออ
fail เดี๋ยวเกม fail หนีเลยหนีเลย
ได้ได้ได้
เอาตัวรอดเอาตัวรอดพี่ล้มฟันซอมบี้อยู่ พี่หนีมาข้างนอกแล้วบิ๊ก เดี๋ยวตัวรอดให้ได้
โอเคโอเค ชุบชุบชุบได้อยู่ โอเคชุบละ
เฮ้ยมีคนมาจอย
เป็นนี่มารุ
ไม่รู้มั่วมาจากไหนไปมามันจบด่านพอดีแล้วเนี่ย วิญญาณเหลือ18 12ดวง ใช่ใช่มองหน้าพี่ <laughs> วิญญาณเหลือ12ดวง
ไอ้บีไปซื้อเอเคข้างในเหรอ
ทันป้าต้องรีบวิ่งไป
ทันอยู่ ได้ละ
เฮ้ยโอ้ยมันมาต่อยมาต่อย
หนีหนีออกไปข้างนอกก่อน
ต่อย
เฮ้ย
พี่ล้มพี่ล้มโอ้ยโอ้ยล้มล้มหมดเลยแพ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบีล้มบีล้ม ไอ้ยมันชุบเพื่อนไอ้
ตาย
แพ้เลย
<laughs> ตายอีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยแบบนี้
รอบที่หกก็ตายซะแล้ว
มา รอบนี้ไกลที่สุดได้แค่ไหนเข้านั้นเด็ก พยายามหน่อยนะพยายามหน่อย
ได้เลย
ถ้าไงก็เดี๋ยว part หน้าถ้ากระแสตอบรับดีเพื่อนๆคอมเมนต์กันมานะอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้กลับมาเล่น ยังไงต้องตอนแรกเราต้องเก็บต้องอยู่ตรงนู้นเลยปะใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็อย่ายิงกันเองนะบิ๊กพี่ชอบยิงใส่หัวพี่เอก บิ๊ก
มันโดน damage ว่ายิงใส่เพื่อนอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนอ่ะลองดูดิโดนปะ
เออไม่โดนแต่มันเสียกระสุน
ไม่โดนแต่ว่ากระสุนหายใช่พยายามแล้วกันอย่าวิ่งตัดหน้าบิ๊กดูคนอื่นเขายิงทางปืนทางไหน
อ๋อ ได้
แต่ปะในโลกจริงก็ห้ามวิ่งตัดหน้าครับเขายิงปืนกันจริงๆเลย คนอื่นเขายิงอยู่แล้ววิ่งตัดหน้าระวังซอมบี้มาบิ๊กเรา
มีซื้อปืนได้ละ
ฟันได้นะประหยัดตังค์ก็ฟันได้
มาใกล้
มีอะไรปะ
ได้ได้
เฮ้ยดวงวิญญาณ37แล้ว
เหลืออีกสองตัว เดี๋ยวให้ตัวนี้มาใกล้ๆ ตายเรียบร้อย
เฮ้ยมีคนมาจอยอีกเฮ้ยพี่ซื้อได้แล้วบิ๊ก
เฮ้ย
AK
บีไปซื้อ AK ละบีก็ได้เหมือนกัน
AK
นี่ได้ละ
เฮ้ย AK นี่มันเป็น 74U 74U ไม่ได้แต่งไอ้นั่นมาเลเซอร์มาบิ๊ก
ใช่
ล็อกเกอร์ราคา 1,000 นะมันมีล็อกเกอร์ 1,000 ด้วยข้างใน พี่ซ่อม barricade ก่อน เฮ้ยพี่ล้มข้างในบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนะ ตรงนี้ซอมบี้เต็ม
เฮ้ยเพื่อนจะตายพี่เพื่อนจะตายแล้วพี่เพื่อนตายแล้วเอาเพื่อนล้มไปหนึ่ง
เฮ้ยซอมบี้เต็มตรงนี้เลย
เหลือคนเดียวแล้วบิ๊ก พี่ฟื้นละพี่ฟื้นละ กล่องสุ่มปืนพี่สุ่มนะ950
ได้ตังค์
ได้ปืนอะไรอ่ะ
กล่องสุ่มปืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
กล่องชั้นบนบิ๊กพี่ได้ทอมสัน M1 ทอมสัน ทางนู้นเห็นปะ
อ๋อเห็นละพี่ซื้อปืนสุ่ม
อันนี้น้ำยา 3,000
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
บิ๊กระวังนะข้างหลังซอมบี้บิ๊กระวังดูปืนเพลิน
ได้ได้ pick up อันนี้ไป double tap
บิ๊กระวังข้างล่างเอ้ยเพื่อนล้มไปช่วยเพื่อนปะ
MP5 ได้ได้
พี่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยเพื่อนพี่ช่วยเพื่อน
มีกำลังชุบอยู่ โอเค
เอ้ยใช้ได้ เฮ้ยมีตุ๊กตาวิญญาณแมว กล่องหายแล้ว กล่องสุ่มเปลี่ยนที่แล้ว
ซ่อมบาเรียเพิ่มตังค์ กล่องสุ่มไปอยู่ชั้นแรก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้นี่ไง speed cola
แล้วไอ้เกมนี้มันจะจบยังไงนะ กี่ wave จบหรือว่ามันจะให้เราเอาตัวรอดไปเรื่อยๆไม่ทำอะไรมี achievement อะไรไหม
เออ ไม่รู้อ่ะมียังไม่มีจำไม่ได้แล้วว่ามีเล่นจบยังไง
เฮ้ยลูกซอง ปืนลูกซองสักอย่าง โป้งเดียวกระจุย headshot โป้ง headshot
เฮ้ยแม็กสุดท้ายละ
ลูกซองดัก spawn
ปืนนี้แล้ว เปลี่ยนปืนเดี๋ยวไม่เอา
ลูกซองดัก spawn อย่างโหดนี่ลูกซองเนี่ยซองปั๊มอ่ะ
เอ้ยตรงนู้นนะ
เอ้ย เฮ้ยเกือบโดนกัด ซ่อม barricade ไป
ซ่อมบริเขตเอาตังค์ฟร
อันนี้กับดักสายฟ้า
ี
ไอ้ปืนเรามีได้กี่ปืนอ่ะ
สองปืนมั้ง มีปืนเป็นปืนพกกับปืนหลัก
AKU ลูกซองอ๋อสลับปืนพี่มี AKU กับลูกซอง ส่งกลับไปเกิดใหม่ เฮ้ยเนี่ยเลไอเนี่ยไอดาวเทียมมายิงแล้วบิ๊กสีแดงๆพี่เห็นปะ
ไปไหน
มาออกมาดูหลังบ้านอ่ะดาวเทียมมายิงแล้ว
อ๋อจับประภาคารนะ
ใช่ใช่มันยิงไปทำไมวะ
ส่งสัญญาณอ่ะ เฮ้ยซอมบี้หลุดมา
เอ้ยติดรั้ว
ยูวีเวล4แล้ว
เฮ้ยเข้าหัวเพื่อนยิงเข้าหัวเพื่อนเต็ม
ต้องซื้ออาวุธใหม่ กล่องสุ่มอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ชั้นสอง
มันต้องวาง10,000ทั้งหมด6 ครั้งอะเบค เก็บช่วยเพื่อนด้วยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนี่ติดกล่อง 300ครบหมื่นแล้วเอ็ก หมื่นแล้วหมื่นแล้วหมื่นแล้วพี่ลงก่อน20,000แล้วเอ็ก
ก็อ๋อปืนนี้หมด ได้ M4 มา
ระเบิดลงเอ้ย น่าจะรอดน่าจะรอดเอ้ยเกือบโดนกัด
เหลืออีกตัวเดียว
ตกไปซะด้วยประชิด ที่มีตังอยู่ที่ 3,000 ระเบิดมันไม่ทะลุไอเนี่ยไอบาริเคด
เฮ้ยมีคูณ2ด้วย ให้ปืนหมด
ใช่ใช่ พี่จะเปลี่ยนปืนนะไม่เอา AK ละ เปลี่ยนปืนดีกว่า950
นุ้งเอ้ยระเบิดตายหมด
ปืนอะไรสักอย่าง รอดผ่านมานะระวัง
เฮ้ยมีอยากได้ปืน เฮ้ยได้ปืนละ ได้ปืนโฟไปก็หมด
แล้วมันกดแท็บดูคะแนนได้บิ๊กยอดคิวยอดอะไรพวกนี้
อ๋อ แท็บ ตุ๊กตา
ทำไมได้ตุ๊กตาแมว
มันมาหลอกหลอนมันย้ายที่อ๋อ
เสียตังค์ฟรีป่ะไม่ได้ปืนด้วยระยะที่
ใช่ย้ายที่เลย เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ ตรงนี้มันรั่วเนี่ย
เออกระสุนแม็ก ป้องกันซอมบี้
ข้างบนรั่ว ซ่อมบนอยู่ นี่ข้างล่างก็รั่ว ซ่อม
เราจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ยล้ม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 
เอ้ยล้มสองคนเลย เพื่อนชูอยู่ปะ
เอาชุบละชุบละ คือเล็กที่แท็บดีกว่า
เอ้ยมีคนล้มอีกคนนึง
เฮ้ย เฮ้ยล้มล้มอีกแล้วโอ้โหมันมาจากข้างบน
พี่ออกมาพี่ออกมาพี่อยู่ข้างนอกบ้านดีกว่า
ได้ได้
บิ๊กฟื้นยัง
ฟื้นละฟื้นละซ่อมบริเคดอยู่
ขาดอีกต้องเยอะแน่โอ้ โอเคงั้นนะพี่ว่าเราตัดไปตอนใกล้ครบดีกว่าบิ๊กพี่ว่าน่าจะนานอ่ะ
ได้ได้
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะทำครบหรือเปล่ารอบนี้เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่า โอเคไม่มีใครกดออกอะบิ๊กมันขาดตังค์อะมันต้องการตังค์ 60,000ขาดอีกแค่20,000เองที่จริงพี่ครบแล้วเหลือแค่บิ๊กอะที่จริงก็เมื่อกี้บิ๊กไม่น่าล้มเลยเว้ยมันจะออกได้อยู่แล้วดิที่จริงก็แค่เอาตังค์เพย์ก็ออกได้แล้วซ้ำบิ๊ก
เออ ใช่
โอเคงั้นก็จบสำหรับเกมเนี้ยเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อน ถ้าคราวหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ
บ๊ายบาย